พอมาเจอที่ Bravo เนี่ยครับรู้สึกว่า มันเหมาะกับตัวเราการใช้ demand supply ของที่นี่คือมีทั้งเหตุและผลในตัวมัน เวลาจะเข้าออเดอร์ครับมันต้องมีchecklist อะไรบ้างไอเนี้ยผมเลยชอบที่จะ ใช้วิชาของ Bravo เนี่ยครับ
อ๋อ ก็ได้เห็นพี่เต้ยนะครับ ผู้หญิงคนนี้ทำไมมีทัศนคติที่ดีจังเลยทำไมประสบความสำเร็จจังเลย ผมก็เลยได้เข้ามาศึกษาได้ลองลงเรียนดูนะครับ ก็พบการเทรดที่ประสบความสำเร็จนะครับผม
ผมเข้ากลุ่มมากลุ่มหนึ่งแล้วก็พบกับโค้ชดุ๊กเขาส่งพอร์ตมาอย่างเงี้ยทุกวันนะครับเป็นพอร์ตที่มูลค่าแค่ 300ถึง500 เหรียญครับคือไม่ได้เยอะชอบแนวคิดของฝั่งทีม Bravo ครับคือไม่จำเป็นต้องมีพอร์ตใหญ่โต แต่สามารถทำกำไรเป็นเปอร์เซ็นต์ได้แบบเรื่อยๆอะไรเงี้ยทำให้เราตัดสินใจเลือกเรียนสถาบันนี้แหละ
ครั้งแรกที่เข้ามาใน Bravo คือเป็น สัมมนาฟรี แล้วเราก็เห็นว่าคือให้ความรู้ค่อนข้างที่จะง่าย แล้วทำให้เราเข้าใจว่าตลาด Forex คืออะไร มันใช้ได้จริง
Pattern การสอนเนื้อหาการสอนวิธีการสอนนะคะทำให้เรามีความรู้สึกว่า Bravo เนี่ยมีการเตรียมตัวที่ดี มีการถ่ายทอดประสบการณ์ คือแบบประเภทว่ามีเท่าไหร่ก็ถ่ายทอดให้หมดเลย พร้อมทั้งให้เคล็ดลับหลาย ๆ อย่างด้วย ก็เลยมีความรู้สึกประทับใจ ก็เลยเกิดความรู้สึกว่าเราต้องการไปต่อ เราต้องการที่จะเป็นเทรดเดอร์ที่เก่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะตามรอยคนเก่งก็จะเป็นสิ่งที่เราคิดว่าจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น
เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยครับ จากตอนแรกการเทรดก็เทรดแบบมั่วๆครับ ดูแบบดูอะไรก็ไม่เป็น แต่ว่าพอดู demand supply เป็นก็รู้ว่าทำไมกราฟถึงเป็นอย่างนี้ทำไมกราฟถึงไปอย่างนี้ครับ
การเปลี่ยนแปลงเหรอครับหนึ่งเลยก็คือความรู้นะครับ ความรู้ในการมองกราฟ เราสามารถวิเคราะห์ได้แม่นยำขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ไม่เคยเทรดเลยครับ มาเจอ Bravo ก็ได้ใช้เรื่องของ Demand Supply เป็นเทคนิคที่ค่อนข้างจะดูง่าย
การเทรดทุกครั้งมันมีโอกาสที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราเครียดใช่ไหมคะ อาจารย์เต้ยอะค่ะเป็นคนที่ประคอง mindset ของลูกศิษย์อะค่ะว่าคุณต้องทำอย่างนี้นะ คุณต้องคิดอย่างนี้นะ คุณถึงจะทำให้เรามีความสุข และสามารถเดินไปในเส้นทางนี้ได้อย่างสนุกกับมันนะคะ
พอลองได้เข้าไปเทรดในสนามจริง ๆ แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าสิ่งที่เรายังขาดเรื่องความเข้าใจมากๆเลยก็คือเรื่องของ mindset หรือว่าวิธีการที่เราจะเข้ามาอยู่ในตลาดได้อย่างยั่งยืนนะคะ เพราะว่าพอเราได้มาเทรดจริงๆอะค่ะเราจะรู้สึกว่าคือมันไม่ได้เป็นแค่เหมือนการเอาเงินมาลงทุน แต่ว่ามันเหมือนเป็นการที่เราเนี่ยต้องเล่นกับอารมณ์ตัวเอง ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเราได้ค่ะ ไม่ว่าเราจะมีทุนเท่าไหร่มันก็สามารถที่จะหายไปหมดได้เช่นเดียวกันค่ะ
ดีขึ้นตรงที่ว่า win rate เราสูงขึ้นกว่าแต่ก่อนจากเมื่อก่อนนี้ไม่ถึง 50อะค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 50-60%ในการเทรดแต่ละครั้งค่ะ
สิ่งที่ผมได้นะครับในเรื่องของการ control อารมณ์นะครับผมเรื่องของการจินตนาการนะครับผมเพราะว่าการจินตนาการเนี่ยจะทำให้เรานะครับประสบความสำเร็จได้นะครับ การนึกถึงสิ่งสำคัญนะครับ แรงดึงดูดนะครับ ตัวนี้ครับจะเป็นตัวช่วยให้เรานะครับเทรดได้ดียิ่งขึ้นมากๆเลยครับ
แล้วก็สามารถทำกำไรได้นะครับ สามารถถอนตังค์ได้ครับ จากที่แรกก็เติมตังค์อย่างเดียว ก็หลังๆก็เริ่มถอนตังค์ได้อะไรเงี้ย ก็เพราะว่าความรู้ที่ได้จาก Bravo ในแคมป์วันนั้นนะครับ
ถ้าคิดว่า Forex เป็นสิ่งที่เราคาดหวังในอนาคตว่าเราจะเป็นเทรดเดอร์ก็อยากจะบอกว่า Bravo ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้น Bravo ก็จะสามารถนำเราไปสู่ความสำเร็จได้เช่นเดียวกันค่ะ
ก็อยากให้ลองมาเข้าแคมป์ดูเพราะว่าจะเห็นมุมมองที่แตกต่าง จะรู้ว่าข้อผิดพลาดของเราคืออะไร จะรู้เลยว่า mindset ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถูกต้องหรือเปล่า หรือเราต้องมีสิ่งที่ต้องแก้ไขอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
วิทยากรที่เราจะเจออะค่ะ มันมีโอกาสได้น้อยนะคะ ที่เราจะได้เจอพวกเขาได้ฟังคนสำเร็จค่ะ ได้ใกล้ชิดคนสำเร็จได้สัมผัสบรรยากาศนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่านี่แหละ ของจริง
ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ คือถ้าเราอยากเข้ามาจริงๆอ่ะเข้ามาเลยมาที่แคมป์ได้เลย เราจะได้มากกว่าที่เราคาดหวังแน่นอนค่ะ
ที่นี่นะครับคือของจริงนะครับในเรื่องของการเทรดครับ ถ้าคุณไม่เคยลองนะครับ ตัดสินใจลองได้เลยครับ
ถ้าหากว่าเรายังรู้สึกว่าเรายังขาดความมั่นใจ เราอยากจะมาคลุกคลีเราอยากจะมาเป็นค่าเฉลี่ยของคนที่เขาสำเร็จเนี่ยมาดีกว่าครับ
พบกันที่ Bravo Camp 3นะคะ
ติดต่อสอบถามได้แล้ววันนี้ที่เพจ Bravo Vintage Thailand และ Line@ Bravo Vintage